สวัสดีครับเพื่อนๆครับพอดีมีคำถามจากในแฟนเพจนะครับว่าขั้นตอนการพ่น Graffiti Font 3D ของงาน Thailand Graffiti Artist เนี่ยมีวิธีการพ่นยังไงครับสำหรับคลิปนี้เองเนี่ยเราก็จะมีขั้นตอนการพ่นอย่างง่ายแล้วก็เทคนิคการพ่นง่ายๆเนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับเอ้า ยังไม่ไปดูอีกเหรอไปดูพร้อมกันเลยครับไปเลยครับไป สำหรับขั้นตอนการพ่น Graffiti Font นะครับก็จะมีขั้นตอนอยู่ง่ายๆนะครับผมก็ขอแบ่งเป็น4หลักขั้นตอนแล้วกันนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็คือการร่างเส้นนะครับส่วนวิธีที่2จะเป็นในเรื่องของการใส่มิตินะครับและขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการลงสีถมสีไล่สีนะครับและขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้ายครับจะเป็นขั้นตอนของการเก็บงานและเก็บรายละเอียดทั่วไปครับ สำหรับขั้นตอนแรกขั้นตอนที่1ครับเราจะขอเริ่มตั้งแต่การร่างเส้นทิศทางของตัวหนังสือก่อนนะครับลองสังเกตดูนะครับว่าเราจะมีการโค้ง curve ของตัวหนังสือด้วยอันนี้แล้วแต่ว่าเราอยากให้มันเป็นในรูปแบบไหนครับแล้วก็ทำการร่างเส้น outline ของตัวหนังสือนั่นเองครับเราจะเลือกใช้สีการพ่นเส้น outline เนี่ยจะเป็นสีอ่อนนะครับเพื่อเวลาเก็บงานเนี่ยจะได้เก็บง่ายนะครับหลังจากที่เราร่างเส้น outline ด้วยสีอ่อนเสร็จแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะดูค่อนข้างลายตาเราก็ใช้สีเข้มนะครับพ่นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เห็นชัดเจนแล้วก็สามารถทำงานได้สะดวกครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่2ครับก็คือการใส่มิติให้กับตัวหนังสือนั่นเองครับวิธีการใส่ก็ไม่ยากครับก็เพียงแค่ร่างเส้นจากขอบตัวหนังสือเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันนะครับและเราก็จะมีเทคนิคง่ายๆคือการ mark จุดไว้จุดหนึ่งนะครับ mark จุดไว้จุดหนึ่งและก็ดึงเส้นจากขอบตัวหนังสือทั้งหมดวิ่งเข้าไปหาจุดจุดนั้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราร่างเส้นมิติทั้งหมดเข้าหาจุดที่เรา mark ไว้นะครับก็ทำให้ภาพงาน graffiti font ของเราเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันแล้วก็ดูภาพเนียนสวยมากขึ้นครับหลังจากเราใส่เส้นมิติเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาสู่ขั้นตอนที่3ครับการพ่นสีถมสีหรือว่า fill in ด้านในตัวหนังสือนั่นเองครับ ผมจะขอเริ่มจากการถมสีขาวทั้งหมดก่อนในตัวหนังสือเพื่อให้งานดูเรียบร้อยและก็สะอาดตาสะดวกงานในการทำงานครั้งต่อไปนะครับเมื่อเราถมสีขาวเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับเราก็เริ่มไล่สีเรื่อยๆนะครับจากที่เรากำหนดไว้ก็คือสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีของธงชาติไทยของเรานั่นเองครับ เทคนิคของการพ่นไล่สีนะครับก็สังเกตได้ง่ายๆครับก็คือเราจะไม่พ่นตรงอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราจะเป็นการเฉียงกระป๋องลงเวลาพ่นนะครับเวลาสีที่ออกไปเนี่ยมันจะสาดแล้วก็ค่อนข้างซอฟต์กว่ามันจะดูนิ่มนวลแล้วก็ทำให้งานดูเป็นงานที่มีรายละเอียดค่อนข้างสูงมากกว่านะครับ นี่มันใบก้อนนี่หว่าเฮ้ย ต่อไปนะครับหลังจากที่เรา fill in ตัวหนังสือเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมา fill in ในตัวของขอบมิติกันบ้างครับเราจะมีทั้งสีเทาเข้มแล้วก็สีเทาอ่อนเลยก็ต้องลองสังเกตดูว่าแสงเนี่ยมันจะกระทบฝั่งไหนเราให้ฝั่งนั้นอ่ะเป็นสีอ่อนนะครับแล้วก็ ตรงไหนที่ถูกบังแสงเนี่ยก็จะเป็นสีเข้มนะครับอย่างเช่นข้างในตัว G นะฮะจะสังเกตว่าตัวนี้จะเข้มนิดนึงนะครับแต่ส่วนถ้าเกิดว่ากระทบแสงโดยตรงเนี่ยก็จะอ่อนหน่อยประมาณนี้นะครับลักษณะของงาน Graffiti 3D Font เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพ่นแล้วเนี่ยเราจะไม่มีการตัดเส้นขอบนะครับจะไม่มีการตัดเส้นขอบเราจะเป็นการตัดเส้นขอบโดยการพ่นสี fill in ให้คมมากที่สุดนะครับลักษณะการพ่นก็พ่นอย่างระมัดระวังแล้วก็ไม่ต้องใจร้อนในการพ่นนะครับค่อยๆพ่นค่อยๆสร้างงานไปนะครับงานที่ออกมามันก็จะดูดีเองครับสำหรับขั้นตอนที่4ครับขั้นตอนสุดท้ายของงานนี้นะครับก็คือการเก็บสีเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจุดที่เยิ้มหรือว่าจุดที่ยังไม่คมไม่ชัดเจนครับเมื่อเราเก็บรายละเอียดตัวนี้เสร็จแล้วครับก็พ่นขอบ outline ให้ตัวหนังสือนิดนึงครับเพื่อยกตัวหนังสือให้ออกมาจาก background นั่นเองครับหลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียดภาพของงานทั้งหมดให้จบสมบูรณ์ 100% ครับซึ่งภาพรวมของการพ่นกราฟฟิตี้งานนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็มีทั้งหมด4ขั้นตอนด้วยกันใช่ไหมฮะขั้นตอนแรกคือการร่างเส้นนะครับขั้นตอนที่2ก็คือการใส่มิติครับขั้นตอนที่3ก็คือการถมสีการไล่สีครับและก็สุดท้ายขั้นตอนที่4ก็คือขั้นตอนการเก็บงานนั่นเองครับ สำหรับงาน Graffiti Font 3D นะครับหัวสเปรย์ที่ใช้นะครับก็จะเป็นหัวสต็อกธรรมดานะหัวกลมๆที่ติดกระป๋องมาเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเกิดไม่เห็นผมว่าคอมของคุณก็น่าจะพังแล้วนะครับเพราะว่าซูมขนาดนี้นะฮะ อ่ะ ก็จะฝากไว้แล้วกันว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นหัวในประเทศหรือว่าหัวต่างประเทศเนี่ยมันก็สามารถใช้ด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับมันอยู่ที่ว่าเราใช้หัวพวกนี้คล่องแล้วหรือยังเท่านั้นเองครับถ้าเกิดเปรียบเสมือนหัวสเปรย์กับรถยนต์เนี่ยผมก็ขอเปรียบว่าถ้าเกิดเป็นหัวธรรมดาเนี่ยมันก็คงเป็นเหมือน รถยนต์ที่ใช้เกียร์กระปุกนะครับแต่ถ้าเป็นหัวของต่างประเทศเนี่ยมันเป็นหัวที่เหมือนค่อนข้างพร้อมใช้งานในทันทีเนี่ยมันก็เปรียบเหมือน รถยนต์ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราไม่มีหัวสเปรย์ของต่างประเทศหรือว่าหัวนอกมันก็เหมือนเราขับรถเกียร์ออโต้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ฝึกหัวเดิมฝึกหัวไทยให้คล่อง ผมเชื่อว่า เราสามารถต่อยอดกับหัวพวกนี้ได้อีกเยอะและถ้าเกิดยิ่งไปใช้กับหัวต่างประเทศด้วยแล้ว ผมว่างานมันต้องออกมาดีแน่ๆเลยครับแค่นี้ครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ปอยวันครับ
ผมโปรเอ็มคุณดับเบิลครับ
ชื่อประกรณ์ธนานนท์นะครับ
เดินตามชีวิตตัวเองอะว่าตัวเองสนใจอะไรแค่นั้นแหละเราว่านะ ชอบอะไรสนใจอะไรก็เอานั้นมาทำ
มันเริ่มจากศูนย์ทุกคนนั่นแหละ เริ่มจากไม่มีอะไรเลย เริ่มจากไม่รู้เลยว่าเขาเรียกว่ากราฟฟิตี้ แต่รู้มันพ่นแล้วมันสวย
เหมือนเราอยากทำมันจริงๆอะพอเรารู้สึกกับมันอะ
ครั้งแรกที่พ่นคือห้องนอนตัวเอง
แต่เด็กสมัยนี้ไม่โชคดีสีต่างประเทศก็มีหัวสเปรย์ก็มี สมัยก่อนไม่มีอะไรเลยฮะ
ช่วยกันทำให้ภาพลักษณ์มันดีกว่าเดิมนะครับ อย่าไปทำในสไตล์แบบ ทำลายล้างนะฮะเหมือนถ้าเป็นอย่างนั้นสังคมกราฟฟิตี้บ้านเราก็อาจจะถูกมองในอีกแบบหนึ่งซึ่ง
กราฟฟิตี้มันไม่ใช่แฟชั่นแต่มันเป็นไลฟ์สไตล์มากกว่า
งานแรกๆทุกคนมันไม่ว่าใครผมว่ามันก็ไม่ได้ดีหรอกแต่ว่า
เรื่องมันยาวมากเลย
<laughs>